หลีจ้า
ทาด
หนุ่มเกาหลีอ่ะ น่ารัก ได้ข่าวว่าหนุ่มอยู่ข้างห้อง
ฉันจะบอกฉันกินจริง พอดีฉันอะลองคุณแม่นะเอามาให้นะคะคือคุณพ่อเป็นคนเอามาจากคุณพ่อใหม่อะค่ะทราบใช่ปะคะว่าตาฉันตาที่เป็นคุณพ่อของแม่ค่ะพ่อของแม่คือตาฉันอะเป็น เป็นคนไทยอะค่ะไม่ใช่คนจีนแต่ว่าคุณพ่อของฉันอะทั้งคนที่ทิ้งแล้วก็คนที่จากไปค่ะแล้วก็คนที่ปัจจุบันค่ะ อยู่มาสิบกว่าปีแล้วก็ก็คือประมาณว่าอายุมากแล้วใช่ปะคะแก่แล้วอะค่ะพูดง่ายๆเรียกกงแม่ฉันก็เรียกตาบ้างกงบ้างอะไรเงี้ยก็คือแต่พ่อฉันจะเรียกอะไรเงี้ยนะคะเรียกเตี่ยเรียกอะไรเงี้ยเรียกป้าบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ฉันแต่ฉันเรียกพ่อว่าเตี่ยนะคะแต่จิ๋วอะไรอย่างงี้ใช่ปะฉันจะบอกว่าเขาจะพูดเร็วไงพูดเร็ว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 รัวอย่างเงี้ยแหละเถียงไม่ทันหรอกแบบว่าฉันจะบอกว่ากินแล้วคือพยายามรับประทานนะคะเห็นปะคะห้าร้อยแคปซูลพยายามรับประทานให้ต่อเนื่องนะคะไม่ใช่แบบว่ากินกินแล้วทิ้งไปเลยนะเอาง่ายๆเลยแกฉันบอกเลยถ้ารวยมากนะซื้อกระปุกเล็กก่อนก็ได้ <laughs> คือกระปุกใหญ่เลยก็ได้แต่ฉันแนะนำเพราะว่าสมุนไพรพวกนี้ค่อนข้างมีกลิ่นไหมเราคิดไปเองไงพอเวลาเราเปิดฝามามันจะมีกลิ่นทุกคนแหละนิดๆแต่อย่าไปดมมันไงก็กั้นหายใจไปซะถ้าไม่ชอบแต่มันไม่ได้เหม็นขนาดนั้นค่ะขมิ้นชันอะกินได้ตอนแรกฉันฉันเชื่อแต่ฉันไม่อยากกินแต่ตอนเนี้ยฉันกินแล้ว <laughs> แล้วฉันรู้สึกอะไรที่ดีขึ้นหรือเปล่าเฮ้ย ผิวใสแกหน้าไม่เป็นสิวซะอย่างนั้นไปเว้ยนี่นี่นี่อวดอวดยังจัดห้องไม่เสร็จนะจ๊ะ หน้าฉันไม่เป็นสิวเว้ยแกฉันก็เลยเฮ้ยมันเกี่ยวตรงไหนวะอะไรอย่างนี้เว้ย แต่แบบเอ้ยดีจริงเลยจริงเดี๋ยวฉันให้ดูอันนี้ตาของคือคือกระปุกเล็กมันแพงไงกระปุกเล็กมันมีไม่กี่เม็ดแล้วฉันกินแป๊บเดียวไงแบบว่าเดือนหนึ่งอะฉันเป็นคนชอบกินยาใช่ปะนี่ลองแก้ดิลองแก้นิสัยดีใครที่ชอบกินยาลดความอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยลองแก้นิสัยมารับประทานสมุนไพรแทน <laughs> กอกเข้าไปเลยกอกเข้าไปเต็มที่ไม่ตายหาแน่นอนกินเข้าไปเลยค่ะแบบโรคจิตเนี่ยพวกชอบกินยาลดความอ้วนอะไรเงี้ยอ่ะดู เห็นปะ อ่ะเดี๋ยว เห็นปะเวชพงศ์โอสถนะคะของแท้นะคะคือคุณพ่อไปซื้อให้จากเยาวราชนะคะบอกก่อนเลยนะคะบอกก่อนเลยนะคะณจุดๆนี้นี่ข้างๆนะคะมีทะเบียนค่ะมีการจดแจ้งชัดเจนนะคะมีวิธีใช้เป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ เหมือนจะส่งออกนะจ๊ะนะจ๊ะมีภาษาไทยด้วยค่ะมีสรรพคุณมี ยาแผนโบราณมีการจดแจ้งมีอะไรอย่างนี้นะคะมีทุกอย่างค่ะมีผู้ผลิตจำหน่ายมีขนาดบรรจุภัณฑ์อย่างนี้นะคะบรรจุผงยาสูนทุกอย่างค่ะคือครบถ้วนครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะคะตามที่อย.กำหนดนะคะไม่ใช่แบบว่าอย.แต่เหมือนครีมกวนเออไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ได้ไม่ยุ่งหรอกค่ะการค้าเขานะคะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูป <laughs> รีวิวเดี๋ยวรีวิวใหม่เดี๋ยวแก้ไขบ๊ายบายจ้า ดูดิเฟี้ยวปะล่ะที่นอนฉันสวยละสิ ไม่ไม่อะไรหรอกไม่ไม่อะไรหรอกทำไมวะอยากรู้อะไรนักหมายเนี่ย <laughs>